มาเด้อจ้า กินข้าวกับหยัง กับปลา กับน้ำพริก กับกล้วยหอม กินข้าวเช้า กินข้าวเช้า เอาก้างออกแล้วล่ะจ้ะ แกะออกแล้ว แต่ต้องกินระวัง น้ำจิ้มอะเปรี้ยวเปรี้ยว สุย พอตักเนี่ยสุยปิดสุยปอด อย่าตักให้เต็มช้อนเนี่ยมันเปรี้ยวเปรี้ยว เดี๋ยวเจ้าจะได้แล่นเข้าห้องน้ำหลายรอบ เปรี้ยวโพดโพบักโมบักแตง บักนาวเขาเจ้าบ่อึดเนาะ แพงๆ ดอกมะนาว เฮ้ย น้ำส้มบุกะบ่ฮู้ จะเปรี้ยวขนาดนี้ สงสัยจะเป็นน้ำส้มละมั้งนี่ ตักกินน้ำพริกต้องสุยปิด สุยปิด เปรี้ยวก็กินคือเก่านั่นล่ะ เห็นว่าเปรี้ยวๆ ก็แซ่บอยู่จ้ะ แซ่บ พอแล้วกินทั้งนี้ ไปกินกล้วย มาทักทายกันทุกวันนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็กดติดตามให้หน่อยนะคะ กดเป็นเพื่อนให้หน่อยนะคะ เลิฟๆ